รีวิวบวกไกด์ Huohuo น้องทำอะไรได้บ้าง ไปดู Huohuo เป็นตัวละคร ห้า ดาว path เฟื่องฟูธาตุลม ซึ่ง path เฟื่องฟูก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีหน้าที่ฮิวให้กับเพื่อน แต่ Huohuo ไม่ได้มีแค่นั้น ไม่ใช่แค่ฮิวได้ น้องยังสามารถฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนได้ เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนได้ ล้าง debuff ให้กับเพื่อนได้อีก ตัวฮิวที่ครบครันขนาดนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ การล้าง debuff ของน้องก็ไม่ต้องมากด skill ล้างหลาย ๆ ที ขอแค่น้องมี stack อยู่ เวลาเพื่อนเข้า turn ตัวเองก็สามารถล้าง debuff ได้แล้ว ไม่เปลืองแต้มไม่เปลือง turn ใส่ไปกับทีมไหนก็ได้เพราะว่า Huohuo heal แรงมาก มีฟื้นฟูพลังงานให้เพื่อนอีก และในปัจจุบันที่ monster ทั้งหลายทั้งแหล่ไม่ว่าจะบอสจะมอนปกติตัวเล็กตัวน้อย ตีก็แรง แถมยังแปะ debuff อีก ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่มันแปะ debuff เนี่ยก็จะเป็น debuff ที่ทำให้เราขยับตัวไม่ได้ ซึ่งการมีล้าง debuff จาก Huohuo เนี่ยก็ทำให้เราเล่นง่ายผ่านสบาย ถามถึงความคุ้มค่าน่ะเหรอ โคตรคุ้มเลย ใครที่ยังไม่มีตัว support ดี ๆ เอามาฮิวให้กับทีมนะ เปิดเถอะคุณจะได้เล่นเกมแบบสบาย ๆ นะน้องก็แค่เวลาไม่มี stack คุณก็กด skill ทิ้งไว้ให้น้องมี stack ถ้าไม้ตายเต็มก็กดก็แค่นั้นตัวไม่มีอะไรมากเลยนะ ขอแค่คุณดู stack ตัวเอง อย่าให้มันหมดละกันนะไม่อย่างนั้นเรื่องการล้าง debuff ก็จะหายไป รู้เลยมันเป็นตัวฮิวคุณอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่อะแต่ว่ามีแล้วมันเล่นสบายนะคุณเปิดเถอะนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละอย่างของ Huohuo มันทำงานยังไง มาเริ่มกันด้วยที่ skill กดแล้วฮิวเพื่อน สาม เป้า คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะได้รับฮิวเยอะสุดส่วนอีก สอง คนข้างๆก็ได้รับฮิวน้อยลงมาหน่อย ซึ่งมันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะมันก็ฮิวแรงอยู่ดีอะแถมยังมีล้าง debuff ให้กับเพื่อนคนตรงกลางที่เรากดเล็งใส่นะเฉพาะคนตรงกลางนะสองคนข้างๆไม่ได้ล้าง debuff นะจะล้าง debuff ให้ใครโดยการกด skill เนี่ยก็เล็งหน่อย ซึ่งการกด skill Huohuo มันก็ไปเชื่อมกับพรสวรรค์ของตัวน้องเอง เวลา Huohuo กด skill ไปเนี่ยน้องจะได้ stack มา สอง อัน เวลาเข้า turn Huohuo stack ก็จะลดลง หนึ่ง อัน แล้ว stack นี้มันทำอะไรได้บ้าง เวลาที่ Huohuo มี stack อยู่เนี่ยพอเข้า turn เพื่อนหรือว่าเพื่อนเรากดท่าไม้ตายไปเนี่ยคนที่เข้า turn ตัวเอง หรือว่ากดท่าไม้ตายเนี่ยจะได้รับ heal สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี Huohuo แล้วก็หากใครก็ตามที่ได้รับ heal จากตัวพรสวรรค์อันนี้เนี่ยจะสามารถล้าง debuff ได้หนึ่ง debuff ซึ่งการล้าง debuff นี้สามารถเกิดขึ้นได้แค่ หก ครั้ง ซึ่งไอการล้าง debuff หก ครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เราล้าง debuff ไอประเภทที่มันทำให้เราขยับตัวไม่ได้นะ stun กักขังหลับอะไรก็ตามแต่ล้างได้หมดเลยเนี่ยซึ่งตัว stack Huohuo เนี่ยยังมีความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมที่เลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาอีก โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าตัวที่เลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้า turn หรือว่ากดท่าไม้ตายนะคนอื่นๆในทีมกดท่าไม้ตายหรือว่าเข้า turn ตัวเองเนี่ยไอคนที่เลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้รับ heal จากตัวพรสวรรค์ Huohuo เพิ่มขึ้นมาด้วยไอตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถ heal ได้จากการที่เพื่อนคนอื่นๆกดท่าไม้ตายมานะเผื่อมันยังไม่ถึง turn Huohuo เราก็จะมี heal จากตรงนี้ที่ช่วยยื้อชีวิตเราอีกนิดนึง ถือว่าดีนะ เอาง่ายๆ กด skill แล้ว Huohuo จะได้ stack สองอัน stack นี้ heal ได้ล้าง debuff ได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราเข้า turn ตัวเอง หรือว่ากดท่าไม้ตายเนี่ยท่าไม้ตาย Huohuo ฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนในทีมนอกเหนือจากตัวเองที่เลเวลสิบฟื้นฟูพลังงานได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานแต่ละคนก็เยอะอยู่นะ แค่นั้นยังไม่พอยังเพิ่ม เอ ที เค ให้อีก สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะโคตรๆฮิวก็ได้ล้าง debuff ก็ได้แล้วจะมาแจก เอ ที เค กับพลังงานอีกโอ้โหอีหนูนี่ไม่กล้าให้ใครเล่นเลยแต่จริงๆตัวฮิวมันก็ต้องประมาณนี้นะสมัยนี้เนี่ยไม่อย่างนั้นไม่ไหวมอนมันแรงมอนมันแปะ debuff เยอะซึ่งตัวพรสวรรค์ก็ยังมีเทรสเม็ดขวาเวลาเข้า turn มาเนี่ย Huohuo จะได้รับ stack มาเลยหนึ่ง turn ทันทีเผื่อเริ่ม turn มาคุณโดนมอนแปะ debuff ขยับตัวไม่ได้ใส่เลยเนี่ยเพื่อนคุณก็ยังสามารถล้าง debuff ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะไม่ต้องรอให้ Huohuo กด skill เพราะยังไงโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำ speed เยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ย Huohuo จะได้กด skill ทีหลังตัวที่เป็น ดี พี เอส ของพวกคุณนะนะยังมีเทรสเม็ดบนที่เวลา stack จากตัวพรสวรรค์ทำงานเนี่ย Huohuo จะฟื้นพลังงานตัวเองหนึ่งหน่วยก็มาช่วยให้น้องกดท่าไม้ตายได้ไวขึ้นนะส่วนเทรสเม็ดซ้ายก็เพิ่มโอกาสต้านทานสถานะประเภทควบคุมเพิ่มขึ้นก็ไอพวกกักขังมึนงง stun อะไรพวกนั้นแหละซึ่งถึงแม้มันจะมีนะแต่ถ้าคุณดวงหมานะมันก็ติดอยู่ดีนะเทคนิค Huohuo กดแล้วจะขู่มอนรอบๆทำให้มอนที่โดนเทคนิค Huohuo ไปเนี่ยมันจะวิ่งหนีห่างจาก Huohuo เป็นเวลาสิบวิแล้วพอเราตีมอนที่มันวิ่งหนีเราไปเนี่ยมันจะทำให้มอนติด debuff ลด เอ ที เค ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn ก็ดีนะเวลาที่เจอกับบอสที่มันตีแรงๆตั้งแต่ต้นจะได้ลด damage มันลงมาหน่อยเราจะได้ไม่ตายไวกันการทำงานทั้งหมดของ Huohuo มันก็แค่นี้แหละคุณมันเข้าใจง่ายมากเลยอ่ะมันก็แค่ตัว heal ที่กด skill heal ได้อ่ะแล้วก็มีล้าง debuff กับฟื้นฟูพลังงานให้ก็แค่นั้นอ่ะแล้วจะไปเอาอะไรวะไม่ใช่ตัว ดี พี เอส ซะหน่อยอ่ะไปอยู่กันที่คำถามยอดฮิตอย่างเปิด Light Cone หรือว่า Eidolon ดี Light Cone ของ Huohuo เนี่ยจะทำให้เราได้รับฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้นถ้าฝ่ายเรากดท่าไม้ตายจะฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนที่มีเลือดต่ำสุดอีกตามเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของคนคนนั้นนะนะและถ้าคนสวมใส่ Light Cone นี้ heal ให้กับเพื่อนเราจะทำให้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สามารถซ้อนในห้าขั้นเป็นเวลาสอง turn ในฐานะที่มันเป็น Light Cone ห้าดาวสำหรับตัว heal เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก็ดีนะมีฟื้นฟูพลังงานสามารถ heal เพื่อนที่เลือดน้อยสุดได้อีกเพิ่ม เอ ที เค ให้กับเพื่อนอีกถามว่าดีไหมก็ดีสามารถนำไปใส่ให้ตัวอื่นก็ได้เพราะว่าความสามารถของ Light Cone เนี่ยตัว heal ส่วนใหญ่มันสามารถทำได้เนี่ยแล้วก็การฟื้นฟูพลังงานที่ที่ตัว heal ตัวไหนก็ได้ใช้เนี่ยดังนั้นก็ถือว่าเป็น Light Cone ที่ดีแต่กลับกัน Eidolon หนึ่งขยายระยะเวลาของ stack Huohuo เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn และถ้าหาก Huohuo มี stack อยู่จะเพิ่มความเร็วของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ Eidolon หนึ่งเนี่ยก็มันทำให้เราไม่ต้องกด skill บ่อยเพราะว่าเพราะว่า stack เราอยู่ตั้งสาม turn เลยนะแถมมันยังเพิ่ม speed เพื่อนทั้งทีมอีก Huohuo ก็ไม่ต้องกด skill บ่อยสามารถ gen แต้มให้กับเพื่อนได้เรื่อยๆเพื่อนที่ได้ speed เพิ่มขึ้นก็มีโอกาสออกตีเพิ่มขึ้นได้ตีมอนก่อนมอนตายก่อนมอนไม่ตีเราเราไม่เจ็บเล่นง่ายเล่นสบายขนาดนี้ถามผมว่าเปิด Light Cone หรือว่า อี หนึ่ง ดีผมเชียร์ อี หนึ่ง ครับมันเล่นสบายกว่านะมันแบบว่าไม่ต้องกด skill บ่อยอ่ะมันไม่เปลืองแต้มอ่ะคุณเอาแต้ม action คุณไปลงกับพวกตัว ดี พี เอส ตัว support ยังจะดีกว่าอีกดังนั้นถามผมเปิดอะไร Eidolon หนึ่งครับตัว Light Cone เนี่ยไปหาอย่างอื่นใส่เอาซึ่งถ้าหากคุณจะเปิด Light Cone หรือว่า Eidolon หนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องใช้เพชรที่มันเยอะกว่าปกติดังนั้นคุณจะเติมเพชรคุณต้องเติมที่ไหนก็ต้องที่มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคาถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอนคุ้มสุดๆเติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ไหนๆก็พูดถึง light cone ละใส่อะไรดี ใครมีเงินงบเหลือก็เปิดประจำตัวก็ได้ครับ แต่ว่ามันไม่จำเป็นนะ สมมติใครมี light cone ห้าดาวไปลู่ทิ้งไว้เนี่ยก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะส่วน สี่ ดาวถ้าจะให้แนะนำก็นี่เลยครับ หน้าคาร่าหมวกแดง Share Feeling ทำให้โบนัสรักษาเราเพิ่มขึ้น เวลาเรากดสกิลเนี่ยก็ยังฟื้นพลังงานให้กับเพื่อนอีก ขัด ห้า อยู่ที่ สี่ หน่วย Huohuo เนี่ยก็ต้องกดสกิลทุกๆ สอง turn อยู่แล้ว ใส่อันนี้เอาไปแจกพลังงานให้กับเพื่อนได้โบนัส heal light cone อันนี้ก็นับว่าดีเลยนะ แถมยังหาง่ายด้วย หรือจะเป็น light cone กิจกรรมอย่าง Hey Over Here ทำให้ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น เวลากดสกิลก็ได้โบนัส heal เพิ่มขึ้นอีก เป็นเวลา สอง turn ก็อย่างที่พูดไปว่าหัวหิวได้กดสกิลอยู่แล้วก็ใช้ได้อะครับ ได้เลือดอีกอะฮิวแรงขึ้น แต่เผื่อใครกด บี พี ทิ้งไว้ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะได้เลือดสูงสุดเพิ่มขึ้น แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆก็คุณจะไปใส่ Share Feeling ก็ได้ครับ กดสกิลแล้วฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนอีกนิดหน่อย หรือจะใส่ Quid Pro Quo ที่เวลาเข้า turn ของ Huohuo แล้วเนี่ยจะสุ่มเพิ่มพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมที่พลังงานไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้อย่างนี้ก็ใส่ได้นะคุณก็เลือกเองตามความรู้สึกแล้วกันนะครับว่าอยากใส่อะไรนะมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะส่วนตัว relic เนี่ยคุณมีเศษ relic ที่คุณแบบว่าตีทิ้งไว้ คุณก็มาใส่รวมๆกันยำๆจัมโบ้ก็ได้ครับไม่ต้องมีทรงมีเซตอะไรทั้งนั้นขอแค่ออฟหลักมันตรงอะแค่นั้นมันก็พอแล้วนะเพราะว่าการมีเซตกับการไม่มีเซตเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะใส่ๆไปเถอะแต่ถ้าคุณอยากจะใส่เซตจริงๆ คุณก็เลือกเลยครับคุณจะใส่สี่ speed คุณจะใส่สอง heal สอง speed สอง heal สองเลือดสอง speed สองเลือดเอาแล้วแต่ครับตัวเซตเนี่ยไม่ได้ fix เลยแต่ถ้าอยากใส่เซตจริงๆก็สี่ speed ก็ได้ครับได้ speed เพิ่มขึ้นเวลากดท่าไม้ตายใส่ฝ่ายเราแล้วเนี่ยทำให้ speed เพื่อนเราเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เป็นเซตที่ดี ส่วนตัวประดับเนี่ยเหมือนกันครับอยากใส่เซตก็ใส่ไม่อยากใส่เซตก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าอยากใส่เซตจริงๆก็ไปเลือกเอาสองเซตนี้แล้วกันนะระหว่างเซตเลือดโลกสามได้เลือดเพิ่มขึ้นถ้าหาก speed เรามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ ที เค ของเพื่อนร่วมทีมเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งแค่คุณใส่รองเท้า speed อะ speed คุณก็เกินอยู่แล้วนะแถมยังได้เลือดทำให้ Huohuo heal แรงขึ้นอีกสบายกับอีกเซตหนึ่งอย่างเซต Broken Cage หรือก็คือเซตต้านสถานะนะได้ต้านสถานะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์พอต้านสถานะเรามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม damage ที่ได้เข้าให้กับฝ่ายเราทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็นับว่าดีเพิ่มต้านสถานะทำให้ Huohuo ติด debuff ได้ยากขึ้นเผื่อมอนมันแบบอัด debuff ใส่เพื่อนเรารัวๆแต่ว่า Huohuo ไม่ติดเนี่ย Huohuo จะได้กดสกิลใส่เพื่อนได้ซึ่งถ้าแนะนำจริงๆก็เซตต้านสถานะไปเลยครับค่าสถานะหลักแต่ละอันเสื้อก็ใส่โบนัสรักษารองเท้าแน่นอนว่า speed อยู่แล้วทำ speed ก็ให้มันเกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไปแล้วกันนะเอาให้มันเยอะที่สุดอะตามกำลังแล้วก็ดวงในการตี relic ของคุณเลยลูกแก้วก็เลือดอยู่แล้วสร้อยเนี่ยคุณจะใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานหรือจะใส่เป็นเลือดก็แล้วแต่แต่แนะนำใส่ฟื้นฟูพลังงานไปแล้วครับจะได้กดท่าไม้ตายบ่อยๆเพิ่มพลังงานให้กับเพื่อนเพราะว่าท่าไม้ตาย Huohuo เนี่ยเพิ่มพลังงานให้เพื่อนยังเพิ่ม เอ ที เค ให้เพื่อนอีกในส่วนของออฟรองก็เน้นไปที่ speed ต้านสถานะเลือดเปอร์เซ็นต์เลือดแฟต ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องทีมก็ต้องพูดอยู่ไหมอะตัวฮิวอะมันใส่ไปกับใครก็ได้อะคือมันเอาไว้แก้สถานการณ์ซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นข้ามไปเรื่องทีมนะทั้งหมดของ Huohuo ก็ประมาณนี้แหละครับมันก็คือตัวฮิวครอบจักรวาลนะผมแนะนำว่าควรจะเปิดไว้เถอะนะมันทำให้เล่นง่ายเล่นสบายนะเอาไปลงได้ทุกคอนเทนต์นะไม่ต้องกลัวมอนทำอะไรเลยถ้ามอนมันไม่ได้แบบว่าแรงเวอร์วังอลังการอย่างในพวกซิมแมลงอะไรอย่างนั้นนะ Huohuo เนี่ยชิลสบายมีฮิวมีล้าง debuff ฟื้นฟูพลังงานได้เพิ่ม เอ ที เค ได้อีกโอ้โหครบเครื่องขนาดนี้เปิดเถอะครับคลิปนี้ผมพูดไปกี่รอบแล้วเนี่ยคำว่าเปิดเถอะครับเนี่ยเอาเอาเป็นว่าพูดแค่นี้แล้วกันนะใครไม่ได้อยากสอบถามก็พิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วกันนะครับไว้ผมเห็นผมจะมาตอบและถ้าหากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคลิปนี้ประมาณนี้ไปนะครับบ๊ายบายกดไลค์กด sub ด้วย bye.